มาพี่น้องครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ กับช่องแม่สุภาพครัวลำเพลินนะพี่น้องเด้อได้อัปเดตความเคลื่อนไหว การหาอยู่หากินหาปลาให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับทราบคือเก่าครับพี่น้องครับ โอ้ รับนี่คือหนักเลยพี่น้องครับ บ่ต่ำกว่า20ตัวครับมันครับ
ที่จริงผู้ปลดปลาให้ พ่อกูว่าอยู่
จะจวดแต่ว่า
มันคือมาดูแถวบัดนี้ยางมาอีกแล้ว
โอ้แสดงว่าหูจักหม่องเลยนี่จอบคัก เนี่ย อันนี้คือว่าตัวนี้ปลดตัวนี้ไปว่านต่ออีกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันครับ เอารถคันมาง่ายมากเลยครับ
ให้มาย่อเป็นผู้ปลด
เอาคือประมาณน้ำเขา
บ่นึกว่าเป็น
อะไรกันฮะครับเอา
นึกว่าเป็นครับ
มันแมนบ่เสี้ยนแมนบ่เสี้ยนแมนบ่เนี่ย
มีแต่ซื้อกินอย่างเดียว
<laughs> มื่อนี้คนละเครื่องครับคุณแม่สุภาพครับคุณแม่สุภาพเอ้า
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับเอ้า
ว่าไงจ้า
ได้ยาก็ได้ซื้อ
ว่าไงจ้า
พ่อทุนอยู่ไหน
ไปไหนมาจ้า <laughs> โทรศัพท์ หรือเปล่า อะไร นี่ครับเอาแพร่มาพยาบาลสายจวดจอบปลาง่ายโดยเฉพาะได้สิครับ เอารถไปเอามาเมื่อกี้นี่พี่น้องครับอยากได้อะไร อยากได้อะไร
แกโทรศัพท์แก เอานั่นแล้วเอาใส่ถุงแกนะ
นะ นู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้น นั่นจังไรก็ตะลองตะแรงตะแรงตะแรงอยู่นะ พยาบาลสายจวดเป็นอย่างนอกพยาบาลสายจวดเฮ็ดหยังนี่ แม่หยังเอ๊ะตองลองตองลองแตงแรงอยู่เฮ็ดหยังตองลองแตงแรงอยู่นะ อีหยังล่ะปลาหยังล่ะ อีหยังล่ะอีหยังล่ะอีหยังล่ะ แม่หยังใส่ใส่ใส่โอ้ยก็ได้ว่าไงว่าตัว สามตัวคอรอเลยครับพี่น้องครับนี่ <laughs> ปลาบ้านไหนแห่แห่อยู่ไหนแห่นะ
โอ้ยไม่ต้องแหละกำลังใจมากำลังใจ
โอ้ยกำลังใจตลอดเนาะ
คือเอาแพ้ลงคือเอาแพ้อะไรคือเอาลง
เอามาให้พยาบาลสายจวดจอบเด้เพิ่นจะได้แพ้เลย ตามมาครับพี่น้องครับ <laughs> ตอนนี้ จวดได้เดียวโอ้คุณนายแม่เนี่ยถ่ายคลิปเก่งคุณนายแม่เนี่ยเอ้ยแบบน่ะหมานมาเนาะคุณนายแม่ไม่ได้หมานมาเนาะครับ
เดี๋ยวไปเฮ็ดปลาแดกน้อย โอ้ยเก่งมาก
แม่ยายเต็ม เมื่อพักผ่อนดูเมื่อดูเมื่อดู จวดจวดแล้วบ่จวดแล้วบ่ จวดแล้วบ่ โอ้ยครับตั้งแต่เช้าเลยครับแต่มาขายของเลยเป็นครับไม่ใช่ติ๋ม ไม่ขายปลาได้บ่ต่ำกว่า 3,000 แล้วเป็นครับพี่น้อง ยกบาทละ3ตัว4ตัว5ตัว10ตัวไม่10ยก10ยกก็100 100ยกก็เป็นพัน โอ้จวดดีครับเอาหมานไปหมานมันนะพี่น้องเนาะ จวดจวดครับ <laughs> ทางพี่ โอ้ บ่มีแหมันก็ได้ปลาใหญ่แท้บัดนี้พัด โอ้ คือหมานคักครับ <laughs> ผู้ครับ แต่ละคน แต่ละคนครับพี่น้อง อ้าย โอ้
หลายครับ หลายครับ
ออกมาบ่แม่นหน่อยแล้วครับพี่น้องครับ
ตลาดปลา ตลาดปลามื้อนี้
ตลาดปลาครับ ผู้ใดอยากกินปลาสดๆ มาหม่องนี้ได้กินปลาสดแน่นอนครับพี่น้องครับ ส่วนมากก็สิมี
เขาใส่ที่
นี่
5 เซนพุ่น
นี่ ทางนี้ก็ปลานะครับพี่น้อง
เอ้ย แต่เขียวซื้อแล้ว
อ่านพี่น้องครับ อ่านฝั่งทางพี้สิเป็นปลาน้อยนะพี่น้อง ฝั่งทางพี้นี่สิตึกปลาน้อย ฝั่งนี้ครับ ส่วนฝั่งนี้สิเป็นปลาใหญ่ แต่ว่าต้องได้ใช้อันแพจอบครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็คือว่าอาศัยหว่านไปเรื่อย แต่บ่ได้ครับ มันเมื่อยครับ ต้องจอบ ต้องจอบให้มันขึ้นครับพี่น้องครับ ถ้ามันขึ้นได้เทื่อเนี่ยง่ายครับพี่น้อง แต่ว่าต้องเป็นสายจอบ เดี๋ยวผู้สิบ้าน หลังจากที่หว่านแหหม่องนั้นแล้วสิมาจอบหม่องนี้ครับ เพราะว่าลุงตู่ไปเอาแพมาให้แล้ว มาเบิ่งครับ ว่าจะสมราคาคุยบ่ เพิ่นว่า 20 ปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย ห้วย ปลานี่มันจากไซส์บัก 20 โล 15 โลขึ้นนะครับ ว่างานเป็นเจ้าหนอง ผู้ใหญ่บ้านสายจวด ว่าสิเป็นผู้ใหญ่บ้านสายจวด ว่าสิเป็นหนุ่มเอ็ด ว่าสิเป็นหนุ่มโจครับ จวดอย่างเดียว แต่ว่าป๋าอำนาจนี่คือว่าบ่ได้ยินข่าวครับ ป๋าอำนาจ
ป๋าอำนาจ
อาจารย์ครับ
ป๋าอำนาจอยู่หั่น นี่บ่เนาะ
อ๋อ ป๋าอำนาจอยู่ไส ป๋าอำนาจ
แถวนั้นแหละ แถวว่าได้
มาอยู่ มานำเขาอยู่บ่
แม่น แม่ประธานนั่นล่ะ
พ่อถามเขาเจ้า
นี่บ่ล่ะ
บ่มีฮอด
โอ้
ของยายน้ำหลังเป็นถุงกระเที่ยว
ออกมาครับพี่น้องครับ บรรยากาศไปเลย
ไม่รักก็ไม่ต้องกิน
มาแล้วพี่น้อง เลาะไปทางไหนต่อล่ะพี่น้อง มา ตามมา ตามมาครับ
ปากคมนี่ให้พ่อใหญ่สงกรานต์นำสงสาร
น้ำไหลแฮงครับ เบิ่งครับพี่น้อง บุ๊บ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 ขึ้น โอ้โห ทางพุ้นท่วมแฮงแล้วครับพี่น้องครับ ทางพุ้น หน้าบ้านแม่สุภาพจังตอนแรกนี่ไปอัปเดตเบิ่งครับ คันตกมาอีกมื้อแลงนี่บ่เหลือครับ ท่วม แต่ว่าทางนี้ท้องฟ้าบ่อยากเปิดแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่าทางพุ้นจะหนาตึบครับ หนา บักอย่างหนาตาช้างเลยเมฆครับพี่น้องครับ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ มาแล้ว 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 โอ้ย แต่ละบาทนี่มีแต่บาทมันๆ เนาะ ทางพี้คือมีคนตกจะดุ้งทางพี้
ปลาบ่ค่อยหลาย
โอ้ มันลงฮูบ่คือกันเนาะ อ้าย บาทละหกตัว เจ็ดตัวใช่ไหม 10 บาทกับ 60 ตัวครับ 100 บาทกับ 600 ตัวไปนะครับ นี่ไป คนน่ะ นี่แผนกปลดอีกต่างหาก
ตึกฮอด 100 ก็ 6 ทุ่มพุ้นละ
<laughs> โอ้ ว่าสิเป็นเด็กน้อย เด็กใหญ่ เด็กหนุ่มครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาร่วมแว่นนำกันครับ ทางพี้สิเป็นการซุ่มหว่านครับพี่น้องครับ ซุ่มเอาครับ แต่ละบาทคือว่า เนี่ย เฮาบ่สามารถที่จะเบิ่งว่าปลามีบ่มี ซุ่มอย่างเดียวครับ แต่ว่าทางเทิงนี่อาศัยจอบอย่างเดียวทางเทิงครับ ปลาน้ำมันอยากนิ่งจักหน่อยก็จอบ ปลาใหญ่ขึ้นมันสิเห็น หว่านลงไปแต่ละบาทนี่มั่นใจได้เลยครับ สำหรับแหใหญ่ เอา หนึ่ง สอง เอา ฮึบ โอ้ย เมื่อยแล้ว ตึกแหจะว่าบ่เมื่อยเลยพี่น้องครับ ผู้ใดบ่เคยตึกว่ามันม่วนอยู่ครับ เมื่อยครับ คันคนบ่เคยเฮ็ดในพยาบาลสายจวดนี่ มื้อแลงนี่เบิ่งเอาโลด มื้ออื่นเช้านี่ปวดตนปวดโตแน่นอนครับ <laughs> ม่วนอยู่ตอนหว่านครับพี่น้อง คึกคื้นอยู่ครับ พุ้นละ ผลลัพธ์มันสิออกตอนมื้ออื่นเช้าพุ้นละพี่น้อง นอนตื่นขึ้นมาแล้ว ว้าย ว่าเฮาไปเต้นครับ ไปเต้นนี่ก็ว่ายม่วนอยู่ครับ ตื่นเช้ามานี่ปวดแข้งปวดขา ปวดกระตุกกระโต เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดซุมื้อครับ โดนๆ เฮาสิมีเทื่อนึงนะครับพี่น้อง เอาหัวหน้า มีเฮแล้วบ่ มีเฮแล้วบ่ มีตัวใหญ่แล้วบ่ครับ หัวหน้า เป็นจั่งใดเนาะ คือเงียบแท้ <laughs> บ่ได้ยินแล้วเลย เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด ลุ้นปลาใหญ่บ่
บ่ครับ มีแต่ปลาแยง
มีแต่ปลาแยงเลย โอ้ย สายจอบ ถ้าพี่สิเป็นสายจอบนะพี่ครับ
เนี่ยมันเอาขึ้นไปก็ว่าเป็นได้ 200
หัวหน้าจอมนี่นะ คือบ่จวดนำเขาได้นี่
ไม่ได้มาเบิ่งของเขา
เออ ม่วนๆ นำกันคือกันนี่แหละ พุ้น ทางพุ้น ทางพุ้น ว่าน คุณนายแม่
พูดแล้ว พูดแล้ว
พูดแล้ว พูดแล้ว คุณนายแม่พูดแล้ว พูดแล้ว
น้ำ น้ำ น้ำ
หน้าบ้านคุณแม่เห็นแล้วบ่ หน้าบ้านคุณแม่เห็นแล้วบ่ ฮะ จักโล จักโล อุ้มปลาหยังขึ้นมาอีกแล้ว
ลูกแหครับ ลูกแห
ลูกแห อ้าว นึกว่าปลาซะแล้ว ลูกแหซะแล้ว
ขึ้นมาอยู่ครับ
แม่นบ่
รอก่อนครับ แป๊บนึง
นึกว่าอุ้มมีหยังขึ้นมาซะแล้ว
บ่ นี่เก็บไปก่อน
บ่ เอา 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 เอา
ปลาตามมาทีหลัง เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ครับ ยังไม่ลง ยังไม่ลง ไม่ มันอยู่เครื่องแม่ไหม ลงไม่ทัน
ลงไปเรื่อย ลงไปเรื่อย ลงแล้วเรามาค่อยมาทำคลิป
ของผมลงอยู่แล้วของผมน่ะ ถ่ายเสร็จลงปุ๊บ แต่ว่าของแม่ยังไม่ลงอยู่นะ นะ ตามมาพี่น้องครับ น้องโมก็มากับเขา น้องโมกับ โอ้ย น้องโมก็จวดดิพุ่นนะครับ เอาน้องโมหว่านแหดูน้องโม เอาหว่านให้ดูหน่อย
ขนาดพ่อยังหว่านไม่แตกเลย
ฮะ ว่าไปขนาดพ่อยังหว่านไม่แตก
เชือกมีอยู่ไหน
เชือกอยู่กับแหใหญ่ไง
เอาไปแกะมัน
นู่น ป๋าสมัย จัดการให้พี่ทูนหน่อย พี่ทูนอยากได้อะไรนะ
มัน เชือก
คุณย่า
ตรงไหน ย่า
อยู่แห อยู่แห แหนะ แหตรงนั้น แห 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 เอา โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับเด้อครับ
ขายปลา 3 โล 100
นั่น แห แหมา แกะเชือกมาให้หน่อย
1,000 เอาเงินมาซื้อแห
เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ครัวลำเพลินสาย
อันนี้รู้บ่ค่อย
แม่สุภาพครัวลำเพลิน เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ แหนั่นแหละ อ่ะ
โบราณเพิ่นว่า